ห้าสิ่งที่คนเรามักเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องความรัก ข้อหนึ่งมีแฟนแล้วต้องตัวติดกันเสมอ หลายๆคนนะคะ คิดว่ามีแฟนแล้วเนี่ยหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยต้องตัวติดกันตลอดเวลา แฟนไปไหนเนี่ยคุณต้องตามไปทุกหนทุกแห่ง หรือแม้กระทั่งคุณไปไหนก็ตาม คุณก็ต้องลากแฟนคุณไปด้วย ขาดไม่ได้นะคะ ซึ่งแรกๆเนี่ยน้ำต้มผักก็ว่าหวานนะคะ อะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ แต่พอนานๆวันเข้าเนี่ยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าไม่มีอิสระไม่มีพื้นที่ส่วนตัว และเริ่มรู้สึกอึดอัด และก็เบื่อและเลิกลากันในที่สุดนะคะ ดังนั้นแล้วใครมีแฟนมีความรักเนี่ยคุณควรที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน คุณก็มีพื้นที่ส่วนตัวของคุณ และเขาก็มีพื้นที่ส่วนตัวของเขา แล้วก็แบบว่ามา enjoy มา spend time ร่วมกัน ใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกันแบบนี้จึงจะเป็นความรักที่จริงแล้วก็อยู่กันได้ยาวนานนะคะ ข้อสองผู้ชายต้องดูแลเอาใจใส่ฝ่ายหญิงเสมอ สมัยแต่ก่อนนะคะ เราก็อาจจะโดนคนแก่คนเฒ่าเนี่ยปลูกฝังว่าอุ้ยผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนแอนะผู้ชายเนี่ยต้องเป็นผู้นำผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงเสมอนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะปลูกฝังความเชื่อนั้นมา พอมีแฟนแล้วคุณก็คิดว่าแฟนฉันต้องดูแลฉัน แฟนฉันต้องเลี้ยงดูฉัน แฟนฉันต้องเอาใจใส่ฉันเสมอ ซึ่งสมัยนี้ไม่จริงนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเท่าเทียมกัน ผู้หญิงสมัยนี้หาเงินเก่งมาก เลี้ยงดูตัวเองเก่งมาก ขับรถเก่งมาก ขับไปไหนไกลๆได้ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นแล้วนะคะ การที่คุณเนี่ยจะมีความรักที่ดีแล้วก็รักกันเข้าใจกันเนี่ย คุณต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ผู้ชายก็ดูแลเอาใจใส่ผู้หญิง ผู้หญิงก็ดูแลเอาใจใส่ผู้ชาย เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแบบนี้รับรองว่าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกอึดอัดแล้วก็เบื่อแน่นอนนะคะ ข้อสามความรักต้องมีเพียงแค่ความรักของผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนก็อาจจะใช่นะคะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยถ้าแบบว่าผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยชอบกันผู้หญิงผู้หญิงชอบกันเนี่ยผิดมาก ซึ่งทำให้หลายๆคนนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยรักผู้ชายด้วยกันหรือว่ารักผู้หญิงด้วยกันเนี่ยไม่กล้าที่จะบอกครอบครัว แต่สมัยนี้แล้วโลกมันเปลี่ยนไปมากนะคะ ดูอย่างแบบเดี๋ยวนี้ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนกันแต่งงานกัน ผู้ชายกับผู้ชายก็แต่งงานกันมีเยอะเยอะแยะถมเทไปนะคะ โดยเฉพาะต่างประเทศซึ่งผู้ชายกับผู้ชายสามารถแต่งงานกันได้ แล้วก็ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยก็สามารถแต่งงานกันได้ ดังนั้นแล้วนะคะ ความรักไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะคะ เป็นความรักที่ดีหมดถ้ารักแล้วก็เข้าใจกัน ข้อสี่นะคะ ต้องผูกมัดผู้ชายด้วยการมีลูก ผู้หญิง บางคนนะคะชอบผู้ชายคนนี้แล้วต้องการที่จะผูกมัด ต้องการที่จะจับเขาต้องการที่เขาเนี่ยแต่งงานกับคุณ คุณก็ปล่อยตัวเองท้องโดยที่คุณคิดว่าถ้ามีลูกแล้วเนี่ยเขายังไงก็ต้องแต่งงานกับฉันเขายังไงก็ต้องแบบว่ารักฉันไม่ทิ้งฉันแน่นอน แต่เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เพราะว่าผู้ชายต่อให้เขามีลูกกับคุณ แต่เขาไม่ได้รักคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้รักคุณนะคะเขาไม่มอบหัวใจให้คุณแน่นอน เขาอาจจะดูแลรับผิดชอบแค่เรื่องลูกเท่านั้น แต่เรื่องคุณเนี่ยเขาไม่ดูแลแน่นอน ดังนั้นแล้วนะคะ สาวๆ เปลี่ยนความคิดความเชื่อใหม่ให้คุณคิดว่าถ้าผู้ชายคนนั้นเขารักคุณจริงๆนะคะ เขาจะ plan อนาคตร่วมกับคุณเอง เก็บเงินพาไปหาพ่อแม่แล้วก็ plan ที่จะแต่งงาน แล้วก็มีลูกกันนั่นเองนะคะ ข้อห้านะคะ รักแท้ไม่มีอยู่จริง หลายๆคนนะคะ อาจจะคิดว่าโอ๊ยรักแท้ไม่มีอยู่จริงหรอก โดยเฉพาะคนที่ชอบผิดหวัง คนที่เคยอกหักผิดหวังกับความรักมาก่อน จะรู้สึกว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง จึงทำให้คุณนะคะ ปิดกั้นที่จะเจอความรักแท้ แต่จริงๆแล้วรักแท้มีอยู่จริงนะคะ อย่างเช่น คนที่คุณเนี่ยส่องกระจกอยู่ตอนนี้ ก็คือคุณนั่นเอง ความรักแท้ก็คือตัวเราเอง หรือแม้กระทั่งนะคะ พ่อแม่ของเราที่ท่านรักเราโดยไม่มีเงื่อนไข ลูกของเราก็รักเราดังนั้นแล้ว ความรักแท้นะคะ อยู่รอบๆตัวคุณ ถ้าคุณมองหา คุณจะมองเห็นนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะห้าสิ่งที่คนเรามักเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าใครนะคะมีความเข้าใจผิดตามข้อไหนบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ